โอเคครับผม อยู่กับงานรีวิวนะฮะ ก่อนติดตั้งพรุ่งนี้แล้วนะฮะ FC จังหวัดเลยฮะ มาดูฮะในระบบคันนี้มีอะไรกันบ้างฮะ ตามคิวที่นัดไว้นะฮะน่าจะรีวิวตอนเที่ยงให้ดูฮะ โอเค ไปกันที่แผงหลังเลยนะฮะ แผงหลังหุ้มสีหนังเป็นสีแดงนะฮะ ตัดด้วยสีดำฮะ ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะฮะ เดี๋ยวจะให้เปิดไฟฮะ เปิดไฟเลยครับ เปิดไฟจะเห็นว่าวงลำโพงเป็น 2 สีนะฮะ วงเล็กไอบู วงใหญ่สีชมพูฮะ สวยๆ แบบนี้ฮะ แผงหลัง 8644 ขับด้วย GT 460 จากกาเทียเป็น power 4 แนวเสียงดีฮะ สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ YSK ตัวเก่งนะฮะ 1,500.1 ขับ YSK 12 นิ้ว 180 นะฮะ เป็นแม่เหล็ก 2 ชั้นแบบนี้ฮะ โครงหล่อสวยๆ นะครับ ใส่ในตู้ฟาดนะฮะ เรียกว่าตู้ฟาด RGB แบบเปลี่ยนสีคุมด้วยรีโมท รวมถึงกระบะแอมแบบเปลี่ยนสีได้ด้วยนะฮะ โอเคครับ แผงประตูหน้าครับ ครึ่งท่อนใหญ่ 8644 นะฮะ ขับด้วยกาเทีย GT 460 เช่นเคยฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band YSK ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ โอเคโหนกโหนกนูนนูนฮะ มาดูฮะโหนกโหนกนูนนูนคือ นี่ฮะ ลูกค้า request เลยขอเป็นตะแกรงครอบลำโพงนะฮะ รุ่นนี้เลยนะฮะ แต่รุ่นก่อนหน้านี้จะไม่มีตัวกลางแล้วนะฮะ ตัวใหม่จะบังหน้าลำโพงให้ด้วยนะครับ ทั้ง 8 นิ้วและ 6 นิ้วฮะ ให้ทุกจุดเลยนะฮะ งานสวยเสียงดีอีกหนึ่งลำครับ โอเคนะฮะ ไปกันเลยฮะ สนใจ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ